สวัสดีครับ กล่องนี้คือกล่องเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ พี่น้องส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็ มารุ่นไปด้วยกันนะครับ อันนี้ครับมันเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นี่ก็อืมอยากหลวมๆหน่อยนะครับ ก็มาดูปัญหาด้วยกันนะครับ ว่ามันจะเกี่ยวกับอะไร มันไม่ติดนะครับ ลูกค้าก็เลยส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับ อันนี้สายยางก็อยากแตกๆเป็นสายกลับนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่มันเก่ามาก สายไม่ออกแตก ทีนี้ก็ มาดูครับว่ามันจะเกี่ยวอะไรนะครับ ดูด้วยกันแล้วก็จะรู้ปัญหาของมันเองนะครับ ถ้าส่งมาอย่างนี้นะครับ ถ้านอนกล่องมาต้องเทน้ำมันเครื่องทิ้งนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะเอ่อท่วมขึ้นมาหมดนะครับ มันจะไม่ดี เดี๋ยวดูก่อนมันจะมีไหม อืมโอเคครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างนี้ดีนะครับ เดี๋ยวมาใส่กันใหม่นะครับ อืม หลวมนะครับ ออกหลวมๆไม่มีความอัดเลยครับ หรือว่ามีตรงไหนรั่ว เดี๋ยวต้องมาเช็คข้างในก่อนครับ นี่มันมันไม่มีความอัดเลยครับ เครื่องสี่จังหวะนะครับ ถ้ามันออกหลวมๆแบบไม่มีความอัดอย่างนี้นะครับ ก็ต้อง คิดว่าวาล์วนะครับ ต้องมาเช็คตัววาล์วก่อนนะครับ ว่ามันจะ มีปัญหาอะไรนะครับ อืมยางปลายรูระบายตัวนี้ทำไมหรือว่ามันหลุดอยู่ข้างใน ต้องมีนะครับเอาอยู่ตรงนี้ ต้องมีนะครับ ลูกยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ของรูระบายนะครับ ถ้าอย่างนั้นน้ำมันมันจะตีขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับ ต้องเช็ค ถ้ามันแตกก็เปลี่ยนครับ ถ้ามันแข็งก็เปลี่ยน มันจะติดอยู่นี่ครับ จุดนี้นี่เป็นรูนะครับ อันนี้เป็นที่ล็อกนะครับ ตัวล็อกมัน ก็เสียบเข้าไปล็อกนะครับ ให้มันติดอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับ ให้มันนิ่มๆนะครับ ถ้ามันแข็งก็เปลี่ยนนะครับ ก็เช็ค mark แล้วลิ้นให้มันตรงก่อนนะครับ ลูกศรให้มันตรงก่อนนะครับ อืม แน่นตึกเลยครับ อืม อันนี้สงสัย ตั้งกดวาล์วเลยนะครับ ลูกศรก็ตรงนะครับ แต่มันแน่นนะครับ แน่น อันนี้สงสัยตั้ง ลงกดวาล์วเลย มันก็เลย เปิดตลอดนะครับ อย่างนี้ความอัดมันก็ไม่มีแล้ว ต้องมาถอดหัวเทียนออกดูหัวสูบกันครับ อันนี้หัวเทียน โอ้โห ทำไม <laughs> น้ำมันเครื่องมันเต็มหมดเลยครับ หัวเทียน สงสัยน้ำมันเครื่องมัน ท่วมมายังไงนะครับ ไม่รู้ มาดูว่า หัวลูกสูบนะครับ มันจะอยู่สูงไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ หัวลูกสูบก็อยู่สูงนะครับ อืม นะครับ ลูกศรก็ขึ้นตรงนะครับ พอดี นะครับ ขึ้นตรงอย่างนี้ก็มาร์กมันก็ได้นะครับ แต่ว่า ลูกสูบก็สูงสุด แต่ว่าตัว วาล์วนะครับ มันดันกันนะครับ มันไปยันนะครับ กดแบบว่า ไม่ปิดได้นะครับ มันกดตลอด วาล์วก็เลยเปิดตลอดนะครับ ครับ มันแน่น ไม่มีความอัดนะครับ อย่างนี้ก็ต้องมาตั้งนะครับ ตั้งใหม่ ปรับน็อตขากระเดื่องวาล์วนะครับ ต้องให้มันขยับตัวขึ้นลงได้นะครับ ถ้ามันแน่นอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่ติดนะครับ เราต้อง ปรับแต่งน็อตตัวนี้นะครับ ตัวกดขาวาล์วนะครับ ให้มันเกิดการฟรีตัวโยกขึ้นลงได้นะครับ เรากะประมาณเอาได้นะครับ เราซ่อมบ้านๆเรานะครับ ไม่มีฟิลิกเจตนะครับ แล้วก็เอาใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ มาลองกะระยะเอาก็ได้นะครับ แต่ ถ้าจะเอามือกะระยะก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรขอให้มันโยกได้นะครับ อันนี้ก็ หมุนน็อต นะครับ เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราตั้งระยะมันฟรีได้นะครับ แล้วก็ น็อตเบอร์แปดครับ กุญแจเบอร์แปดนะครับ ครับ มันโยกให้มันโยกได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ปรับปรับน็อตแต่งหานะครับนี่มันน็อตเบอร์แปดนะครับ แล้วก็น็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็คลายหาให้มันโยก นะครับ อย่างนี้นะครับ ขยับไปขยับมานะครับ ตั้งหาได้นะครับ ตามใจชอบนะครับ แล้วแต่เราพอใจนะครับ ของอย่างนี้นะครับ มันติดได้นะครับ ถ้ามันไม่กดนะครับ เปิดไม่เยอะก็ติด ถึงจะเปิดเยอะมันก็ติด แต่ว่ามันจะดังหน่อยนะครับ ถ้าวาล์วมันห่างไปนะครับ มันจะโขกแรงนะครับ มันจะเสียงดัง ขออภัยที่โยกวาล์วไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าข้างนอกส่งเสียงดังผมก็เลยปิดเสียงนะครับ ก็เลยมาอัดเสียงใส่ใหม่นะครับ มาใส่หัวเทียนเข้าไปนะครับ แล้วก็ มาใส่น้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินเข้าไปลองดูนะครับ ว่ามันจะติดได้ไหมนะครับ คาบูยังไม่ล้างนะครับ ก็ จะลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ตั้งวาล์วความห่างนะครับ ให้ไอเสียนะครับ ทางวาล์วด้านไอเสียมันห่างกว่านะครับ ห่างกว่าด้านไอดีนะครับ ไอดีชิดกว่านะครับ เพราะว่าไอเสียต้องห่างให้มัน ไม่ร้อนนะครับ เวลามันร้อนมันจะขยายตัวนะครับ นะครับ ทีแรกนะครับ มันมาทีแรกตัววาล์วมันกดนะครับ มันกด กดดินวาล์วเยอะ แล้วมันก็ไม่มีความอัดนะครับ ทีแรกนะครับ แต่ตอนนี้มาดูนะครับว่ามันจะมีความอัดกว่าเดิมไหมนะครับ นี่ครับก็ยังมีความอัดขึ้นมาแล้วนะครับ ถึงว่ามันจะไม่แน่นมันก็ยังมีความอัดนะครับ ดูเหมือนลูกสูบแหวนจะหลวมนะครับ นะครับ ก็ตัดมาตอนที่ใส่คอชำคลัตช์นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถอดก้อนคลัตช์นะครับ ถ้าไม่ใส่มันก็ก้อนคลัตช์จะระเบิดจะแตกได้นะครับ เพราะว่าไม่ถอดก้อนคลัตช์ที่เกียจครับ ใส่คอชำคลัตช์นะครับ ปิดบังไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้มันก็ปลอดภัยเรานะครับ ทีนี้ก็มาเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับ มาสตาร์ทลองดูนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ก็พยายามอย่าให้เยอะเกินไปนะครับ ให้ใส่พอประมาณประมาณพอดีนะครับ ถ้าใส่เยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันก็เกิดความร้อนได้เยอะเหมือนกัน ใส่ให้พอดี นะครับ เครื่องเราจะไม่อืดนะครับ เวลาทำงานนะครับ ก็ประมาณนะครับ ประมาณน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ให้อยู่นี่ครับ ข้างล่างใต้เกลียวล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าร้อยซีซีนะครับ ก็พอเก้าสิบซีซีร้อยซีซีก็ยังได้ครับ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เวลาเราเติมทีก็อย่าให้นานสามวันเปลี่ยนทิ้งนะครับ ถ้าทำทั้งวันนะครับ เครื่องเราจะ มีความทนทานนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดความร้อนขึ้นมานะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีความลื่นนะครับ ก็ทำให้ลูกสูบแหวนของเรามันเสียหายได้นะครับ เสียสูบเราก็เสียได้นะครับ เครื่องยนต์เล็กของเรานะครับ มันไม่มีหม้อน้ำนะครับ ไม่มีรูระบายน้ำเหมือนเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ ก่อนสตาร์ทนะครับ ก็ต้องกดลูกยางให้น้ำมันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ปิดโช้คนะครับ ให้มันดึงน้ำมันขึ้นมาได้นะครับ ก็ยังถือว่าติดได้ง่ายนะครับ แต่ว่ามันออกจะหลวมๆนะครับ ลูกสูบแหวนก็หลวมมากนะครับ เบาลงไม่ได้ครับ ดับเลยนะครับ อันนี้คือสาเหตุของมันหลวมนะครับ ไม่มีความอัดนะครับ ถ้าเร่งๆมันไม่เป็นไร นะครับ ปัญหาที่ไม่ติดตอนส่งมานะครับ ก็เกี่ยวกับ ตั้ง วาล์วนะครับ ตั้งน็อตกด ตีนวาล์วเยอะนะครับ อากาศก็เข้าออกได้มันก็เลยไม่ติดนะครับ พอตั้งมันก็ติดง่ายๆนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือแหวนนะครับหลวมลูกสูบหลวมนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ คลิปเปลี่ยนลูกสูบแหวนก็ จะมาเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามชมดูปัญหานะครับ เกี่ยวกับวาล์วนะครับ มันไม่ติดเป็นอะไรไม่ติดนะครับ เราต้องเช็ควาล์วอย่างนี้นะครับ พี่น้องก็คงเอาไปทำกันได้แบบบ้านๆเรานะครับทำแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ เราหาสาเหตุไม่ยาก ครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ ในการลงคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ